สบายดีสุขุสุคนทุกหมองทุกบอน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 7 โมงกับ 18 นาทีพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีว่าสิเอาหน่อไม้มาสู่แกง สิพาพี่น้องไปหักเอาหน่อไม้มาแกงทุกคน อันในข้างเฮือนนั่นแหละหน่อไม้เลี้ยงน้อง ไปกันเลย โอ้ย มีดแถวมีแต่ยางบางมีดแถวนี้ตายแล้ว เหนียวตุ้ยๆ นี่เด้หน่อไม้ค่ะทุกคน อยู่นี่ได้ อยู่ในข้างๆ เฮือนนี่แหละ หน่อบักใหญ่ จะมาลักออกแต่ตอนนั้นเฮาก็บ่เห็น บ้านเฮาเอิ้นหน่อไม้เลี้ยงน้องทุกคน สองหน่อแหละ สามหน่อทุกคน เอาสองหน่อก็พอ หน่อละไว้ให้คุณแม่แกง เราอยากแกง โอ้ย มันแก่ เอามีดตักเอา ตัดเอา นางจะเอาผุ่นมาใส่ทุกคน ดีหน่อนี่ อันนี้ไว้ให้คุณแม่แกงค่ะ มันออกตื่มกันอีก เอาสองหน่อนี่ก็พอทุกคน เตรียมเรียบร้อยแล้วทุกคน มียอดบักอื้อ มีบักพริกในสวนเนาะ พริกสวน ยะนาง แล้วก็กะปู ข้าวเบือ บักพริก ข้าวเบือยะนางคือเก่าทุกคน หน่อไม้เฮาก็ยังบ่ได้ปอกซ้ำได้ เครื่องใส่เฮาก็บ่หลายเด้อ เพราะว่าตอนนี้กำลังอึดแนวใส่อยู่ บักบวบ บักอึก็บ่มีทุกคน เนื้อหมูก็บ่มี ซี้นหมูก็บ่มี บ่มี มีแต่กะปู สบายดีคือเก่าทุกคน โอ้ย สิมาปอกหน่อไม้ก่อน หน่อบักใหญ่ ปอกหน่อไม้ ถ้าว่าปอกเป็นก็ ถ้าว่าปอกบ่เป็นก็บ่ได้ อันนี้มันตัวอ่อนๆ มันสิออกเบิด นี่เด้ พอปอกแล้วก็เอามีดมาปาดออก ไผก็สิเคยปอกอยู่เนาะ หน่อไม้ก็ทุกคน ยอดนี่แฮงยาว โอ้ย มันแก่ทุกคน อันนี้นะ โอ้ย อยากบอกให้เบิ่งนั่นละอันใดก็ได้ ก็คือสิบ่ได้หลายปานใดดอกทุกคน เต็มคำอันเนี้ย กล้องก็อยู่ไกลบ่มีผู้จับให้ มาเด้อผู้ใดสิมาจับกล้องให้มาไวๆนี่เด้อ <coughs> ผู้ใดสิมาจับกล้องให้มาจับให้นี่เด้อยากยาก มีผู้จับกล้องให้นาง งมหน้างมหลังอยู่ทุกคน ได้เลย เฮาก็สิมาผ่านเอาทุกคน แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ชอบ มักผ่านก็ผ่านเอา เฮ็ดตอนใหญ่ๆมันจั่งแซ่บ โอ้ย เฮ็ดตอนใหญ่ๆเอาเนาะ มีดก็ใหญ่ๆจับยากทุกคน โอ้ย แล้วล่ะทุกคน ผู้ใดมักทุบก็ทุบเอาเนาะ สากกระเบือทุบเอาก็ได้ ส่วนถ้าว่ามักทุบก็ทุบโปกๆก็ได้ ถ้าบ่มักทุบทุกคน มักเป็นตอนจั่งซี้เลย มันจั่งนัว หม้อเฮาก็ผดเลย เฮาก็สิมาตำข้าวเบื่อทุกคน หมักพริก หมักพริกไห่หมักพริกน้ำหมอก โอ้ยเหยียบยังได้ ใส่จัก4หน่วยทุกคนหมักพริกไห่พริกน้ำหมอกเฮา เผ็ดแล้วก็บ่แซ่บแล้วนางบ่มักเผ็ดทุกคน อ่ะหมักเผ็ดดอก1 2 3 4 5หน่วย ลงไปเลย ข้าวเบื่อทุกคนเนี่ยมือยุ้มลงเลย แกงหน่อไม้กับขั้นบ่มีข้าวเบื่อกับบ่แซ่บแล้วถูกทุกคน โอ้ยยานางลืมยานาง เห็นใบยานางทุกคนเอาลงไปเลย ขาดยานางบ่ได้เด้อแกงหน่อไม้ขาดยานางบ่แซ่บทุกคน หม้อน้ำมันออกเนี่ยมันคุมเพื่อไว้เนาะ ทุกคนเฮาก็สิตอนเย็นน้ำน่ะบ่เห็นเด้อนาตาลีหลักเห็นผู้เดียว เฮาก็สิเอาข้าวเบื่อลงทุกคนบัดนี้ยันไผไหม้หม้อ ข้าวเบื่อลงก่อนน้ำหน่อยเนาะ เติมน้ำอีกก่อน ข้าวเบื่อลงแล้วทุกคนยังแต่ ปลาเดกเขาทำไมใส่ หอมแล้วนะทุกคน เติมน้ำอีกก่อนเบิดนี่แหละน้ำล้างโขก ล้างสักกระเบือพร้อมถักเป็นนวดอัน กระเบือติดอยู่นี่ทุกคน พอแหละ บัดนี้ก็ใส่ปลาเด็กนะทุกคนเด้อ นาตาลีก็ใส่ปลาเด็กทุกคนเอานี่กองเอา แกงหน่อไม้ต้องปลุกปลาเด็กด้วยทุกคน ต้องนัวปลาเด็กแกงหน่อไม้ แล้ว นาตาลีก็จะใส่กระปูดองทุกคน โอ้ยควรเด้ ควรแสบหูแสบตาทุกคน นั่งเนื้อลม ต่อไปนาตาลีก็จะใส่ผักทุกคน ผักยอดบักอื้อ โอ้ยยอดนี่เหี่ยนทุกคนน้ำหน่อยพูดทุกคน พอแหละ บาดนี้นาตาลีก็สิมาปรุงทุกคนเด้อ ใส่ละบ่วงเฮา นาตาลีก็สิใส่รสดีจักหน่อยทุกคน สูตรนาตาลีโอ้ยหน่อยหลายโพด แล้วก็น้ำตาลทรายจักหน่อยทุกผู้ทุกคน เพื่อความกลมกล่อม ส่วนปลาแดกเราใส่ไปแล้วก่อนหน้านั้นเนาะ ใส่แป้งนัวทุกคนทุกผู้ทุกคน แกงหน่อไม้เนี่ยต้องเอานัวๆมันนัวๆแซ่บๆนัวๆ เอาเต็มๆเลยเต็มสตริงไปเลยบ่ต้องห่วง บ่ต้องย้านว่าจั่งซั้นจั่งซี้แซ่บแล้วก็เป็นพอทุกผู้ทุกคน แซ่บแล้วก็ โอ๊ยใส่อันนี้ก่อน ผักกะแยงแห้งเก็บไว้ตั้งแต่ข้าวขึ้นเล้า หยิกลง จับหัวหยิกลง <laughs> เว้าซะแหละทุกคนเอ้ย บางทีก็ใช้อารมณ์นำก็บ่ ไม่ถือโคตรขุดเคืองไม่ถือสานะหานะนางเด้อนางก็เป็น พะลือพะลี คิดหลายทุกคน มือเดียวมือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งจับซ้อนก็บ่ว่ากันนะมันยากๆจักหน่อยทุกคนถ้าว่าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนางไว้เด้อ อย่าพาเลื่อนหนีปาเฮาเด้อทุกผู้ทุกคน ซีมก่อน ขอโทษโทษโทษ ซีมก่อนทุกคน ซีมอีกก่อน แซ่บนะ เดี๋ยวจะปรุงได้อันนี้นะ แล้วแหละทุกคน แกงหน่อไม้ของแซ่บของนัวของหมักของพิษกระเพาะ สดน้ำก่อน อ้าว เอิ้นให้แม่มาแล้วก็บ่ได้ยิน ครับ ใช้มือเด้อ หน่อไม้ใหม่แซ่บ มันคือต้นสั้นแท้บ่ เย็นเด้ แกงหน่อไม้ แม่แกงหน่อไม้เอาบ่ แกงหน่อไม้ ยังอยู่ จะอันยังอยู่แล้วจะแบ่งนำหลัง อีแล้วจะให้เพิ่นนำหลัง อยู่หม้อนะยังอยู่ หน่อไม้ก็หวานๆ กินหน่อไม้แบบบ้านนอกทุกคน แซ่บ โอ้ย คือตอนใหญ่แท้ ความฮ้อน ความนัว ความแซ่บ ความนัว คืออยากจะโดนพย่างไปพ้อ ย่างไปพ้อ พอดีเลย บ่แก นอนยาวอีหลี แซ่บๆ ทุกคน ลงหน้าลงหลังอยู่บ่ว่ากันเด้อ อันนี้ก็ปลูกเองนะ หาตอนนะ นัวๆ เมื่อคืนนี้เขาเจ้ากระเด็นซอดแจ้ง พวกคอเหล้าขาวนะ นาตาลีครับ นอนก็บ่หลับ อันละหอมหน่อไม้ทุกคน เฮาบ่ได้ต้มโดนเด้ เฮาต้มพอดีพอดี หอมตุยๆ ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน ว้าย นัว พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีจ้า ถ้าว่าถืกอกถืกใจ ถ้าว่า กดติดตามให้เบิ่งแหน่เด้อ ทุกผู้ทุกคน สบายดี สวัสดีจ้า